เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมสำหรับ Toyota Commuter นะครับผมรถตู้หน้าสั้นนะคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะสำหรับรถตู้นะครับขายดีจริงๆนะครับผมคันนี้เนี่ยภายในของเขานะครับเปลี่ยนเบาะมาให้เรียบร้อยนะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับผม ม่านนะครับมีติดมาให้รอบคันเลยนะก็คือคันนี้เนี่ยพร้อมมากนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่จะเอาไปวิ่งงานต่อนะครับผมสนใจหารถตู้นะครับหน้าสั้นหน้ายาวนะ มีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นไปเลยนะครับผมจนถึงตัวหน้ายาวนะครับปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะก็ติดต่อเข้ามานะครับผมราคาตัวหน้าสั้นเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวหน้ายาวนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะครับผมได้รถไปใช้งานกันเลยนะไม่ต้องรอ ห้าหก เดือนนะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจนะหารถตู้ไว้ใช้งานกันสักคันหนึ่งนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หกหกหกสอง นะครับปาแปงเพชรยนต์ครับ